เหรียญที่น่าสนใจมากครับเพราะว่ามีการทำออกมาหลายรูปแบบแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญไหนที่มีลุ้นหลักแสน วันนี้นะครับผมจะเอาเหรียญพระพันปีนะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านั้นนะครับเอามาวิเคราะห์กันว่ามีโอกาสถึงหลักแสนหรือไม่นะครับวันนี้คุณจะได้เห็นตัวจริงของเหรียญหายากเหรียญนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับนะวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญราชินีรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านะครับนะเป็นเหรียญที่ผมได้มาอยู่ในมือครับและนะผ่านมานานละนะผ่านมานานนะหลายปีละ คุณเชื่อไหมครับตอนที่ผมได้มาตอนแรกนั้นนะผมก็ลุ้นว่าราคานี้แบบว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอตอนนี้นะครับนะเมื่อกระแสเหรียญนะครับนะเริ่มมีคนสนใจมากขึ้นกลายเป็นว่าเหรียญนี้นะครับมีนะโอกาสที่ได้ถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับคุณสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใครที่นะครับนะอยากขายให้เรานะครับแนะนำว่าติดตามเรานะเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบไปดูข้อมูลจากที่อื่นนะครับเรามาขายเราไม่ได้นะแล้วบอกเลยนะว่าอ่านะเราไม่ได้ทำใบรับรองใบรับประกันทั้งนั้นครับระวังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับเดี๋ยวนี้มุกที่แอบอ้างทำใบรับรองใบรับประกันแม่งมันโคตรเยอะเลยนะไม่รู้ว่ามันทำไมแบบนะคนถึงเชื่อกันได้เลยขนาดนี้นะเวลาคุณไปโอนเงินให้มันเนี่ยเวลาด่ามาด่าเราอย่างเงี้ยอันนี้นะครับเราก็น้อยใจนะครับเพราะว่านะครับนะมันเราไม่เกี่ยวข้องด้วยทำไมเราต้องมาโดนด้วยนะทั้งที่นะครับคุณก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเราเลยนะไม่ได้ตามหาเราเลยนะแต่พอถึงเวลาจะด่าเนี่ยเฮ้ยตามหาเราเจอซะงั้น <laughs> นะอ่ะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญนะเหรียญราชินีนะครับซึ่งนะหลายคนก็นะจะเรียกว่าเหรียญนะปัจจุบันก็เป็นพระพันปีเนาะก็เป็นราชินีในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญนิกเกิลธรรมดานะเหรียญนิกเกิลธรรมดานะครับคือเหรียญนี้นะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
นี่คือเหรียญนิกเกิลนะครับที่ผมได้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับสร้างจากเนื้อนิกเกิลนะครับคือสมัยนั้นน่ะความมั่นใจของผมนะเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะน้อยนิดนึงเพราะว่านะครับเราเจอรูปแบบแปลกๆอะไรมานะเยอะแยะมากมายเนาะอย่างเหรียญเนี่ยผมได้มานะสิ่งที่ผมเห็นแรกๆก็คือนะครับนะเป็นเป็นเรื่องของเนื้อเนื้อโลหะ นะเนื้อโลหะด้วยนะครับนะซึ่งนะแต่ก่อนเนี่ยนะครับนะโอกาสที่แบบว่าเอ่อจะเกรดผ่านหรืออะไรเนี่ยมันยากไงแต่ปัจจุบันนะครับเรามี นะเรามีสถาบันเกรดเหรียญของประเทศนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการสถาบันเกรดเหรียญเพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยเหรียญนี้นะแต่ก่อนนะถ้าส่งไปต่างประเทศเนี่ยความมั่นใจผมอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่ปัจจุบันถ้าเกิดในประเทศไทยหรืออะไรก็ได้รับการยอมรับครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเราก็ได้เห็นเหรียญที่นะครับนะไม่น่าไม่น่าจะปังก็ปังขึ้นมาได้นะครับนะวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้แล้วกันสำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะเป็นเหรียญที่นะปกติแล้วนะครับนะต้องเป็นเนื้อทองคำนี่เป็นเหรียญหกร้อย สมัยก่อนตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยผมโคตรกลัวมากเลยเฮ้ยปลอมหรือเปล่านะเพราะว่าอย่างนะเวลาเรามาส่องเลยเฮ้ยตรงเป๊ะทุกอย่างมีการทำปลอมขึ้นมาโดยใช้เนื้อที่เป็นนิกเกิลหรือเปล่าเลยแต่ปรากฏว่านะฮะเหรียญนี้นะครับจากการเช็คการดูหลายๆครั้งตำหนิหลายอย่างนะครับผมถึงมั่นใจว่าโอเคเหรียญนี้ไม่ปลอมแน่นอนครับเพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลซึ่งเหรียญเนื้อนิกเกิลเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะบอกได้ว่าอาจจะตกไปเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะเหรียญไอ้สั่งผลิตหรืออะไรต่างๆอะไรประมาณนี้เนาะก็จะทำให้ราคามันร่วงไปแต่นะ ปัจจุบันนะอันนี้คือเป็นเหรียญที่ทำออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะเพราะฉะนั้นนะโอกาสของเหรียญนี้นะครับที่จะเป็นเหรียญ pattern มีโอกาสสูงมากเป็นเหรียญตัวอย่างมีการปั๊มก่อนที่จะทำบนเหรียญจริงอ่าก็มีความเป็นไปได้เนาะหรือว่าอาจจะเป็นนะอาจจะเป็นเหรียญผิดเนื้อโลหะธรรมดาแต่คุณรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ผมรับซื้อมาเนี่ยผมได้เหรียญนี้มาแล้วผมประกาศรับซื้อมาหลายต่อหลายปีแล้วปรากฏว่าเหรียญนี้นะครับผมยังไม่เจอเหรียญที่สองครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะมาให้ทุกท่านดูนะครับว่าเหรียญนี้นะครับปกตินั้นเป็นยังไงครับในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าผมขออ้างหนังสือเล่มนี้นะครับนี่คือหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านั้นนะครับเหรียญที่ทำออกมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อทองคำครับ เนื้อทองคำคือเป็น ทองคำทองคำเหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่เก้าเลยครับนะเป็นเหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่เก้าเลย นี่ฮะ เหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่เก้าคือเป็นที่ระลึกสามรอบนะที่ระลึกสามรอบครับทำออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับซึ่งเหรียญหกร้อยนั้นหน้าเหรียญหกร้อยนะจำนวนการผลิตนั้นนะครับบอกไว้ว่าผลิตถึง สี่หมื่นห้าพัน เหรียญครับ สมัยนั้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญครับการที่จะทำออกมานะครับอยู่ๆเอาทองมาตีเลยอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มันเสี่ยงเกินไปเนาะเสียดายโลหะหรืออะไรนี่เปล่านะก็เลยมีการทดสอบแม่ตรานะสันนิษฐานว่ามีการทดสอบแม่ตรานี่เป็นเหรียญเรียกว่าเป็นเหรียญที่นะเก่าแก่ที่สุดเลย เก่าแก่ที่สุดเลยนะเนี่ยครับเออจากแพทเทิร์นเนื้อทองคำเห็นไหม อ่าเนี่ย นี่นะครับให้ดูกันชัดๆเลยครับใครมีแบบเนี้ยนะวันนี้ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะ คุณสามารถติดต่อหาผมได้จริงนะ ส่งภาพมาประเมินราคาได้เห็นไหม เออนะส่งภาพมาประเมินราคาได้เลยครับเนี่ยครับถ้าถ้าผิวถ้าผิวยังระดับอย่างนี้อยู่นะผิวระดับอย่างนี้อยู่นะเนี่ยนะครับผมก็ให้ราคาสูง นี่ครับคือตอนนี้ผมกำลังจะลองส่งเกรดดูแล้วว่ามีโอกาสติด pattern หรือเปล่าถ้าเหรียญนี้นะเช็คออกมาแล้วติด pattern เนี่ยเหรียญแสนเลยนะคุณ มาอีกแล้วนะครับเหรียญแสนอีกหนึ่งเหรียญนะฮะรอบที่แล้วนะครับเหรียญที่ผมคิดว่าเฮ้ยนะไม่น่าจะมีอะไรก็ติด pattern มาแล้วครับรอบนี้ถ้าติด pattern อย่างนี้ถ้าผมติด pattern เหรียญนี้นะคุณมีสวยกว่านี้ผมรับซื้อคุณเป็นแสนได้เลยนะยืนยันรับซื้อได้เลยเห็นไหม เออวงการของสะสมนี่มีอะไรให้เราได้ตกใจได้อยู่ตลอดเวลานะครับใครที่มีแบบนี้นะติดต่อเข้ามาหาผมนะผมยืนยันรับซื้อจริงเนาะหรือว่าถ้าเกิดคุณมีรายละเอียดคุณมีเหรียญที่แบบว่ามีรายละเอียด detail อะไรที่ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยคุณก็สามารถนะติดต่อเข้ามาส่งภาพมาประเมินราคากับเราได้ครับตามช่องทางนี้นะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะเพจ Facebook ปาหนันเนี่ยครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดจะมีทีมงานเราคอยดูแลอยู่นะผมรับซื้อหลายอย่างนะคุณอยากขายพวกเอ่อเครื่องเงินนะเครื่องเคลือบเครื่องลายคามนะเครื่องเบญจรงค์อะไรต่างๆถมทองนะจะเป็นเศษเงินเศษทองผมรับซื้อได้หมดเลยครับสามารถติดต่อมานะฮะให้เราประเมินราคาได้ครับเหรียญเก่าเหรียญหายากนะครับธนบัตรโบราณนะเงินตราโบราณทุกประเภทครับติดต่อเราได้นะครับ